วันนี้นะครับ วันที่3นะครับ หลังจาก การลงเมล็ด นะครับ ปักเมล็ดลงโฟมแล้วนะครับ จะมีการเจริญเติบโตที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ มีใบอ่อนของผักบุ้งเริ่ม ออกมานะครับ นี่ครับ ตามที่เห็นเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปแหมนะครับ เพราะว่า ผักบุ้งเนี่ย มันดูดน้ำหนักขนาดนะครับ น้ำแห้งหมดเลยนะครับ วันที่3นะครับผม มาอัปเดตกัน เติมน้ำก็ถอกลงไปเหมือนเดิมเลย เติมอะไรผม โฟมลอยมาเลยนะครับ โอเคครับผม ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผมก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อที่ คนที่มีเวลาว่างนะครับก็มีพื้นที่น้อยนะครับ จะได้ใช้คลิปวิดีโอนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่นะครับ ผมบันทึกไว้เพื่อที่แบบ เริ่มศึกษาไปด้วยกันนะครับทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ